สวัสดีค่ะ เชื่อว่าแฟนๆ คงกำลังตื่นเต้นกับการเดินทางมายังประเทศไทย เป็นครั้งที่สองของนายหญิงกามิน และสำหรับแน็กชาลีและจีกามิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวเกาหลี ที่ต้องบอกเลยว่าทุกคนแทบจะรู้จักกันทั่วโลกแล้ว และสำหรับการ connection ของแน็กชาลี ที่ได้พาแฟนคลับ ไปทำความรู้จักกับบุคคลต่างๆใน TikTok ได้สร้างสัมพันธไมตรีจนกลายเป็นมิตรไปทั่วโลก ในแวดวงคนไทยและต่างชาติ และนอกจากหวานใจคนสวยอย่างจีกามินแล้ว ถ้าใครได้เป็นแฟนคลับ ก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีว่า ในจักรวาลของท่านแม่ทัพนั้นมีใครกันบ้าง ซึ่งยกตัวอย่างเช่น ซอลลา สาวสวยจากโรมาเนีย กับเจ้าของเสียงวีโอลา ที่บาดลึกสะกดจิตคนดูได้เป็นอย่างดี และต้องบอกเลยว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากๆ เล่นได้เกือบทุกเพลง ขนาดได้ฟังแค่แป๊บเดียว และสำหรับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจก็คือ ช่อง TikTok ช่องหนึ่ง ที่ชื่อว่าชัดเจนไพ่ไตยาง ได้ทำนายดวงของนายหญิงกามิน และท่านแม่ทัพเอาไว้ว่า แน็กกับกามิน ผมได้ติดตามคู่นี้มาตั้งแต่วันที่แม่ทัพ ได้สั่งยกพลลุยขึ้นบกที่เกาหลีแล้ว ติดตามตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ทีนี้ก็สงสัยแหละ พอมันมาถึงจุดจุดนี้แล้วเนาะ เราก็สงสัยแล้วว่า เอ๊ะ ทั้งคู่เนี่ย พรหมลิขิตหรือเปล่า แน็กกับกามิน เลยขออนุญาตยกเอาวันเดือนปีเกิดของทั้งคู่ มาเป็นกรณีศึกษาทางด้านโหราศาสตร์ดู ซึ่งแน็กกับกามิน ถ้าเราไปดูพื้นดวง พื้นดวงของทั้งคู่ ซึ่งอาจารย์บอกว่าไม่ได้เอาละเอียดมาก เอาแค่พอคร่าวๆ ผ่านกราฟชีวิต ซึ่งจากกราฟชีวิตก็จะเห็นได้ว่าทั้งกามินและแน็กในปีนี้ปี หกเจ็ด กามินไปตกคู่ครองปีนี้ มีเกณฑ์ที่ทั้งคู่จะตกคู่ครองของปีนี้ จะได้เจอคู่ในปีนี้ และกามินจะเจอคู่ผ่านทางออนไลน์ หรือการพูดคุย ส่วนทางด้านแน็ก คู่ครองไปตกเท้า ตกด้านล่างสุด นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์จะได้คู่ครองจากแดนไกล หรือจะเจอคู่ครองจากแดนไกล อันนี้ผ่านกราฟชีวิต และอีกศาสตร์หนึ่งก็คือเลขเจ็ดตัว ซึ่งเลขเจ็ดตัวก็จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมีความแม่นยำค่อนข้างสูง และมองได้ละเอียดกว่า เป็นเรื่องบังเอิญหรือพรหมลิขิตก็ไม่รู้ แต่ทั้งคู่นั้นเมื่อมองผ่านทางด้านโหราศาสตร์เหล่านี้ ทั้งคู่มีเกณฑ์ที่ได้เจอความรัก หรือเจอคู่ในปีนี้ อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ เชื่อว่าแฟนคลับได้ยินแบบนี้แล้ว ก็คงจะดีใจที่ทั้งคู่นั้นหากันจนเจอ และสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่า ปรากฏการณ์กามินชาลีทำให้คนไทยและต่างชาติ ต่างก็ติดตามซีรีส์รักออนไลน์ของทั้งคู่อย่างมีความสุข มีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และไม่เพียงแค่ดูกามินกับชาลีจีบกันอย่างเดียว แต่ก็ยังทำให้ติ๊กต็อกเกอร์ชาวต่างชาติ ทั้งเกาหลี จีน ฝรั่ง ยกมือไหว้กัน พยายามฝึกพูดภาษาไทย เปิดเพลงไทย และฝึกร้องเพลงไทย แถมยังสื่อสารกันด้วยภาษาไทย ทั้งที่ตัวเองนั้นก็ไม่ใช่คนไทย ซึ่งถือว่าชาลีได้เป็นคนแรกที่เปิดโลกให้ทุกคนทุกมุมโลกมาอยู่ใกล้ชิดกัน ได้ผ่านหน้าจอออนไลน์ และเป็นมิตรภาพที่อบอุ่น ถ้าหากจะยกให้แน็กชาลีเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ก็คงจะเป็นเรื่องที่ปฏิเสธได้ยาก และการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่มีอินเทอร์เน็ต และวิธีคิดที่แตกต่างในการใช้เทคโนโลยีแบบสร้างสรรค์ และที่สำคัญ ตอนนี้นั้นกามินได้ที่หนึ่งของแชมป์ พี เค TikTok ในเกาหลี และจะได้รับโปรโมทโดยการให้ขึ้นบิลบอร์ดสถานีรถไฟฟ้าทั้งเกาหลีและในไทย และกำลังมีบิ๊กแมตช์กับ TikToker ญี่ปุ่น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ